รุ่นนี้เป็น e-Power Gen สอง แรงขึ้น แรงบิดเยอะขึ้นศูนย์ถึงร้อยดีขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมรู้สึกว่า position การนั่งเนี่ยมันดูดีขึ้นผ่อนคลายกว่าเดิม ความดีงามของ e-pedal ก็คือเนี่ยเนี่ยเบรกให้เลย หักป้าย ป้าย เรื่องของการขับแบบเต็มเต็ม loop ไปดูกันซิว่าผมจะใช้เบรกหรือเปล่าใส่ไป ใส่ไป เนี่ยคุณดู เฮ้ยแต่ handling ดีขึ้นนะผมว่า เราจะลองในโหมดสปอร์ตกันดูนะผมยกขานะ one pedal เก่านะเวลายกคันเร่งเสร็จปุ๊บมันดึงพรวดเลย อันเนี้ยการดึงน้อยลง โอเคเราออกตัวโหมดสปอร์ตนะสาม สอง หนึ่งไปเต็มร้อยไปเฮ้ยไม่ได้ใช้ว่ะ ผมไม่ใช้เลยผมยกคันเร่งอย่างเดียวใส่ไป ใส่ไป ไม่มันนะ หลักๆ โดยรวมสรุปรวมความเลย New Nissan Kicks e-Power ตัวล่าสุด Minor Change นี้ปรับหลายอย่างให้มันลงตัวมากขึ้น ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมวันนี้เราอยู่กับ New Nissan Kicks นะครับเป็นตัว Minor Change ใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งบอกก่อนว่าวันที่มาถ่ายรีวิวแล้วก็ POV ครั้งนี้นะครับยังไม่รู้ราคายังไม่เปิดตัวด้วยนะครับแต่เราปล่อยวิดีโอพร้อมกันเพราะมี embargo ใช่ไหมปล่อยหลังเปิดตัวนั่นเองนะครับรุ่นนี้ มีการปรับ line-up ใหม่นะครับรุ่นเริ่มต้นที่เป็น S ไม่มีแล้ว แล้วก็เพิ่มเติมตัวรุ่นใหม่มาคือ AUTECH อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมว่าเราอาจจะคุ้นชินกับนิสสัน Nismo ใช่ไหมเพราะมันเป็นสำนักคู่บุญมาอยู่แล้ว เป็นรถ performance นะพอพูดถึง Nismo รู้เลยว่าเป็นนิสสันที่แรงใช่ไหมจริงๆ Autech เขาก็อยู่กับนิสสันมานานแล้ว ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วแต่แค่เราอาจจะไม่ได้คุ้นชิน Autech เนี่ยจะเป็นเหมือนรถเน้นใช้งาน แล้วก็เน้นความหรูเข้ามา ซึ่งครั้งเนี้ยอยู่ใน Kicks เรียบร้อยแล้วนะครับมีการตกแต่งเพิ่มเติมล้อก็สวยนะ นะครับแล้วก็ความเป็นนิสสัน Kicks ตัว Minor Change เนี่ยมีการปรับหลายอย่างเรื่องของการดีไซน์นะครับภายในเนี่ยเปลี่ยนเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานใหม่นะครับหลายอย่างเลย ตัวที่เท้าแขนยกสูงขึ้นตัวหัวเกียร์หัวอะไรเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนโทนสีเปลี่ยนอะไรแล้วก็ที่สำคัญเลย รุ่นนี้เป็น e-Power Gen สอง แรงขึ้นแรงบิดเยอะขึ้นศูนย์ถึงร้อยดีขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบถึงร้อยยี่สิบ ดีขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมไปถึงความเทคโนโลยีต่างๆ เพิ่มเติมมา Auto High Beam มีมาแล้ว Lane Departure มีมาแล้ว แต่ยังไม่มี Lane Keeping นะครับวันนี้เราจะพาไปลองขับกัน รุ่นเก่าเนี่ยเขาเป็นตัว e-Power หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ม้า ครั้งนี้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงบิดจากเดิมเนี่ยสองร้อยหกสิบ นิวตัน คันนี้เป็น สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร เกียร์เหมือนเดิม คือเป็นเกียร์เดียวนั่นเอง เพราะว่ารถคันนี้การขับเคลื่อน e-Power เนี่ยเหมือนรถไฟฟ้า เครื่องเนี่ยมีหน้าที่ในการปั่นกระแสไฟอย่างเดียวเท่านั้น ไม่มีหน้าที่ในการขับเคลื่อนเลยนะครับ ในส่วนของ AUTECH ครั้งนี้ ไม่รู้ราคานะแต่ดีไซน์ผมว่าผ่าน เนี่ยตรงเนี้ยกระจังหน้าเป็นคลื่นแบบนี้มี AUTECH ไฟหน้า แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะดีไซน์เหมือนเป็นคลื่นนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาลิ้นเพิ่มเติมมานะครับ อย่างที่บอกไปว่าสำนัก AUTECH เขาอยู่ใกล้ๆนะฮะมหาสมุทรหรือทะเลนั่นเอง ดีไซน์กระจังหน้าดีไซน์ตรงกรอบนี้ก็ได้รับ อิทธิพลการดีไซน์มาจากเรื่องของทะเลทั้งนั้นเลยล้อนี้สวย AUTECH คุณจะได้ล้อแบบนี้เลยนะล้อ สิบเจ็ด นิ้วรัดด้วยยาง สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับเป็นสีออกแนวแบบเทาเข้มๆแบบนี้โลโก้ e-Power ฝาครอบไฟเลี้ยวกล้องมองรอบคันกล้องด้านหน้านะครับ rack มีมานะครับแล้วก็ ตัวรถด้านข้างเป็นประมาณนี้เป็นสอง layer นะครับดิสเบรกสี่ล้อด้วยเนาะ อ่า shark fin แล้วก็ตัวสปอยเลอร์เป็นแบบนี้นะครับนี่จุดโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยคือไฟท้าย เฉพาะตัว วี แอล ตัวท็อปแล้วก็ ตัว AUTECH จะมีขอบตรงนี้เพิ่มเติมมาเหมือนไฟลากยาวเชื่อมกันนะโดยรุ่นเริ่มต้นไม่มีนะแต่เวลาเบรกหรือไฟ แอล อี ดี ไกลๆไม่มีจะเป็นโคมปกติแค่ดีไซน์ก็จะเป็นแบบแนวยาวแบบนี้อ่ะดูดีขึ้นนะ นะครับด้านล่างก็ AUTECH นะครับโลโก้ e-Power นะฝาท้ายไฟฟ้ายังไม่มีนะมือจับเปิดประตูเหมือนเดิมเปิดประตูออกมาภายในไม่ว่าคุณจะซื้อ AUTECH สีอะไรมีสีสีจะได้โทนเดียวแบบนี้ทั้งหมดมี Ambient Light มีกรอบที่เป็นสีน้ำเงิน นะครับเบาะหนังก็จะเป็นตัวน้ำเงินผสมกับดำ นี่ตรงนี้ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดคันเกียร์ ปุ่ม push start เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ที่เท้าแขนยกขึ้นแบบนี้จอกลางเหมือนเดิมแล้วก็จอกลางเนี่ย Apple CarPlay เพิ่มเติมมาคือ Android Auto แล้วนะครับการสตาร์ทรถก็เหยียบตรงนี้ ไป นะครับวันนี้เราจะไม่ได้ขับออกข้างนอกนะอยู่ที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับก็ได้ลองหลาย ๆ อย่างลองเรื่อง handling ลองเรื่องการขับขี่ แล้วก็โหมดการใช้งาน e-pedal ของเขาเนี่ยนะฮะก็เปลี่ยนจาก one pedal แล้วคือมันจะไม่ได้ดึงหัวปักหัวปั๊มเหมือนเก่าและมันจะ smooth smooth ดูดีขึ้นนะครับก็เดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่าว่าเป็นยังไงก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ช่อง Cokey P ด้วย ที่ขาดไม่ได้ซุปเปอร์กาแฟ
ซุปเปอร์คลาสสิกด้วยโรบัสต้า ร้อยเปอร์เซ็นต์กาแฟดำสำเร็จรูป เข้ม กลมกล่อมซุปเปอร์คลาสสิกเข้ม
และ
มืดนอกสว่างใน ป้องกันรังสี ยู วี และอินฟราเรด ผ่านทุกสัญญาณดิจิตอล ติดฟิล์มดี อีโคบลู
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเปลี่ยนมุมกล้องแล้วไปลองขับ New Nissan Kicks e-Power ตัว AUTECH กันเลยครับ โอเคนะ ตอนนี้เราอยู่บน New Nissan Kicks นะครับ เป็นตัว Minor Change แล้วก็เป็นตัว วี แอล AUTECH ด้วย AUTECH เพิ่งเพิ่มเติมมาใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ภายนอกเนี่ยล้ออย่างสวยเลยนะฮะ แล้วก็เรื่องของการตกแต่งภายในเปลี่ยนคู่สีนะครับ แต่ AUTECH เนี่ยสีตัวถังภายนอกจะมีสีสีใช่ไหมแต่ภายในจะเป็นสีเดียวก็คือเป็นสีดำและ stitching เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะก็จะได้ลุคเหมือนแบบว่าเฮ้ยเราอยู่ในทะเลนะครับมันจะมีหลาย ๆ กิมมิคมีหลาย ๆ symbolic ที่บอกว่าเออมันบ่งบอกถึงเมืองนะครับเมืองของ ตัวบริษัท Autech ที่เขาอยู่ริมทะเลนั่นเองนะครับก็คันเนี้ยมีเอกลักษณ์หลายๆอย่างในความเป็นญี่ปุ่นมีกิมมิคที่มันดูสวยงามดีแล้วก็บรรยากาศดูมันเขาเรียกว่าขรึมขรึมผสมกับความเป็นแบบลึกลับนิดนึงเป็นสีน้ำเงินเนาะอ่ะรุ่นนี้ผู้ชม Nissan Kicks รุ่น Minor Change ปรับเปลี่ยนเยอะมากนะปรับเปลี่ยนเรื่องตัว e-Power เขาบอกว่าเป็น Gen สอง ด้วยนะครับเรื่องของ Inverter ปรับขนาดต่างๆนะครับพวกระบบต่างๆให้มันมีความคล่องตัวมากขึ้นน้ำหนักของตัวระบบมอเตอร์ต่างๆเนี่ยเบาลงด้วยเพราะฉะนั้นคุณสามารถขับขี่ได้เร้าใจมากขึ้นรวมไปถึงเรื่องของแบตเตอรี่คันนี้เดี๋ยวผมขอดูสเปคนิดนึงสเปคเขาเยอะมากขออนุญาตอ่านเพราะว่าวันนี้มันเพิ่งเพราะวันนี้เขาเพิ่งเปิดตัวเหมือนกันคุณผู้ชมสเปคของรุ่นนี้ผมจดไว้แล้วนะครับเขาบอกว่า e-Power Gen สองเนี่ยปรับใหม่ทั้งตัว Inverter เล็กลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เบาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จุดติดตั้งเปลี่ยนนะฮะแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยแปดสิบเซลล์เป็น เก้าสิบหก เซลล์โดยตัวเก่านะครับ หนึ่งจุดห้าเจ็ด กิโลวัตต์ hour นะตัวใหม่เป็น สองจุดศูนย์หก กิโลวัตต์ hour นั่นหมายความว่าเวลาคุณขับด้วยไฟฟ้าเนี่ยนะฮะมันจะสามารถวิ่งด้วย range ได้ไกลขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเลยเครื่องเนี่ยติดมาปั่นกระแสไฟได้เขาเรียกว่าน้อยลงไม่ถี่เหมือนรุ่นเก่าแล้วแรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับรุ่นเก่าเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า สองร้อยหกสิบ นิวตันใช่ไหมรุ่นใหม่เพิ่มเติมแรงม้าเป็นหนึ่งร้อยสามสิบหกแรงม้าแรงบิดสองร้อยแปดสิบนิวตันเมตรนะครับศูนย์ถึงร้อยดีขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบดีขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็เรื่องของแบตของเขาเนี่ยที่บอกอะแบตใหญ่ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขับได้ไกลขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โหมดชาร์จเนี่ยนะก็จะสามารถปรับได้ทั้งหมดแล้วก็ภายใน position นะแดชบอร์ดตรงกลางเปลี่ยนเพิ่มเติมตัววัสดุบุนุ่มเป็น stitching สีน้ำเงินช่องวางแก้วใหญ่ขึ้นที่เท้าแขนยกระดับขึ้นมาให้มันไม่ได้เตี้ยลงเหมือนเดิมแล้วนะฮะคันเกียร์อย่างสวยเลยจากเดิมเนี่ยมันจะต้องตบขวาดันขึ้นดันลงใช่ไหมอันเนี้ยนะครับเหยียบเบรกบีบดันขึ้นเกียร์ อาร์ กล้องมองรอบคันสามร้อยหกสิบองศามีมานะครับบีบดึงลงเกียร์ D ปกตินะแล้วก็โหมดการขับขี่เนี่ยก็จะมีเหมือนเดิม Sport Eco นะครับแล้วก็โหมดปกติ อี วี ก็มีสามารถบังคับใช้ไฟฟ้าเพียวๆได้แล้วเวลาคุณกด อี วี ค้างไว้ประมาณสามวิ เขาจะบอกว่าเป็น charge mode ซึ่ง charge mode เนี่ยนะครับมันก็จะสามารถให้เครื่องติดขึ้นมาปั่นกระแสไฟเข้าแบตนะครับปุ่ม push start อยู่ด้านบนตรงนี้แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ย้ายไปด้านบนเออผมผมรู้สึกว่า position การนั่งเนี่ยมันดูดีขึ้นมันผ่อนคลายกว่าเดิมแล้วก็เรื่องของระบบเทคโนโลยีต่างๆ Kicks ตัวเดิมเนี่ยเขาเรียกว่าเยอะอยู่แล้วคันนี้เพิ่มเติมอะไรมาเพิ่มเติมตัว lane keeping ออกนอกเลนแจ้งเตือนนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัว ระบบแจ้ง เพิ่มตัว lane keeping แจ้งเตือนต่างๆมีมาแล้วนะครับส่วนตัว Adaptive Cruise Control ยังไม่ Stop and Go เป็นแค่ช่วยจนจุดหยุดนิ่งนะครับส่วน e-pedal เก่าเนี่ยนะครับเขาเปลี่ยนชื่อ Nissan Kicks เนี่ยเขาจะเรียกว่า one pedal คือเวลาเรายกเท้าออกมาเนี่ยมันจะมีตัว engine brake เหมือนเราเบรกเลยใช่ไหมแต่คันนี้เขาเปลี่ยนเป็น e-pedal นะหมายความว่าเวลาใช้งานลักษณะการใช้งานใกล้เคียงกันแต่เวลายกเท้าออกจากคันเร่งแบบศูนย์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะมันจะดึงน้อยกว่ามันจะ smooth กว่าเขาบอกว่ามันจะเมาน้อยลงกว่าเดิมนะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าว่าแรงม้าแรงบิดเพิ่มแล้วก็เรื่องของแบตใหญ่ขึ้นจุดศูนย์ถ่วงต่างๆมันเปลี่ยน มันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ AUTECH คันนี้โอเคเราไปลองขับกันเลยดีกว่านะครับอ่ะเข้าเกียร์ D ไปโป๊ะ นี่ สนามปทุมธานีสปีดเวย์นิสสันจัดไว้ให้ทำคอนเทนต์เต็มๆเลยนะครับซึ่ง station มันจะมีสอง สองส่วนส่วนด้านหน้าตรงนู้นคือเป็น station แบบเต็ม loop นะเราจะได้ลองเรื่องการใช้ตัว e-pedal นะครับว่าเฮ้ยเราเนี่ยเหยียบเข้าไปยกคันเร่งหรือว่าเราไม่ยกคันเร่งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะสามารถดึงมันจะช่วยอะไรได้ขนาดไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะสวิชมาในส่วนของการ lane change ต่างๆมาดูซิว่าเรื่องของการขับขี่เนี่ยนะฮะมันคล่องตัวขึ้นไหมเพราะเขาบอกว่าคันเนี่ยมันขับได้ smooth ขึ้นการเบรกการยกคันเร่งต่างๆมันจะไม่ได้ดึงหัวทิ่มแต่มันมีสิ่งเปลี่ยนอย่างที่ผมบอกไปคือถ้าเป็นตัว Kicks ตัวเริ่มต้นตัวแรกเนี่ย นะครับเวลาคุณยกคันเร่งรถมันจะ ดึงจนรถเบรกหยุดนิ่งเลยนะแต่พอมาเป็นคันเนี่ยมันจะไม่เบรกหยุดนิ่งมันจะไหลจนถึงความเร็วประมาณแบบประมาณหกประมาณเจ็ดมันก็จะไหลไปเรื่อยๆเราต้องเหยียบเบรกจนรถหยุดนิ่งเองเออ ประมาณนั้นนะครับ โอเค พอดีตรงนี้นะครับเขากำลังถ่ายทำอยู่เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทดสอบเรื่อง station นะครับ เรื่องการ slalom แล้วก็เรื่องของการ lane change กันก่อนนะเพราะว่าคันนี้มันก็เปลี่ยนเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานอะไรต่างๆหลายอย่างเหมือนกัน นี่แล้วเข้าเกียร์ D เนาะเดี๋ยวผมจะลองโหมดปกติถ้าเป็นคุณเข้าเกียร์ D ปกติเนี่ยโดยที่คุณไม่ได้เปิดสปอร์ตหรือคุณจะเปิดตัว eco เนี่ยเวลายกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ย มันจะไม่ได้มีอาการดึงมันจะเหมือนกับเราขับรถปกติเนี่ยดูนะอันนี้คือเกียร์ D ปกตินะสาม สอง หนึ่งเนี่ย ก็จะไหลปกติเลยแต่เวลาเราเข้าเป็น Eco หรือ Sport นะครับ มันจะมีเหมือน Engine Brake เยอะขึ้นนะถ้าเราใช้เก่งๆเนี่ยบางทีแทบไม่ต้องใช้เบรกเลยเวลาเราขับในเมืองนะเหยียบคันเร่งอย่างเดียวยกคันเร่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วสิ่งข้อดีคือถ้าเกิดใช้คล่องๆเนี่ยเวลาเรายกเท้าออกจากคันเร่งเวลามันดึงเนี่ยมันจะช่วยเรื่องการ generate ไฟฟ้ากับตัวแบตเตอรี่แบตที่มันใหญ่ขึ้นก็จะสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าได้ไกลขึ้นด้วย เออเขาไม่ได้เคลมตัวเลขมานะแต่มันไกลขึ้นเพราะแบตมันใหญ่ขึ้นนั่นเองโอเค station ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลอง slalom ดูว่าตัวรถเนี่ยมัน stable ขนาดไหนครั้งแรกผมจะขอลองเป็น โหมด normal ปกติไม่ได้เป็นสปอร์ตนะแต่ละโหมดเนี่ยเวลาเรายกคันเร่งมันก็จะไหลแบบเครื่อง ไอ ซี อี ปกติมาลองดูกันซิว่าเป็นอย่างไรโอเคสาม สอง หนึ่ง เนี่ยยกคันเร่งนิดนึงอาจจะไหลๆแล้วเนี่ยไหลๆแล้วเห็นไหม ไหลๆแล้ว ไหลๆแล้ว อ่าแล้วไป station ตรงนี้ต่อ ลองหมุนดูลองดูความเสถียรภาพการทรงตัวเราจะเข้าไปประมาณตรงนี้ นะครับ แล้วก็เหยียบต่อไปเรื่อยๆจนกว่ารถจะออกอาการ เนี่ยหมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆอ่ายกคันเร่งนิดนึง อ่าไป lane change ต่อความเร็วไม่เกินห้าสิบอันนี้โหมด D ปกตินะ ยกคันเร่งอ่าต้องเบรกหน่อยวะต้องเบรกหน่อย ยกไป ยกไป ยกไปยกไปยกไป โอเค อ่ะ จบหนึ่งรอบ ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเป็นโหมดสปอร์ต ผมจะกดเลย พอขึ้นสปอร์ตนี่คุณดู ผมยกคันเร่ง มันดึงเลยเห็นป่ะ เนี่ยผมเหยียบคันเร่ง ผมยก เนี่ย มันดึงอย่างชัดเจนเลย โอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเหยียบเต็มนะ ตรงนี้จะดูซิว่าโหมดสปอร์ตเป็นไง แล้วเดี๋ยวไปดู lane change ว่าเราต้องใช้เบรกเยอะขึ้นหรือเปล่า หรือว่าไม่ต้องใช้เลยนะ ป้าย สาม สอง หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมยกคันเร่งเฉยๆ เนี่ยรถดึงขึ้น เออ ความดีงามของ e-pedal ก็คือเนี่ย เราแทบไม่ต้องใช้เบรกเลยเนี่ย ผมเหยียบแค่คันเร่ง จะมีบางช่วงที่มันต้องลดความเร็วลงมาจริงๆเนี่ย เราถึงจะเริ่มใช้เบรกนิดนึง ใช่ป่ะ นี่นะครับ นี่นี่นี่เรายกแล้ว เริ่มเอียด เริ่มเอียด เริ่มเอียดก็ยกนิดนึงนะครับ ใส่ต่อไป นี่คุณดู ยกคันเร่ง ฟ้าบ เนี่ยเบรกให้เลย หักไป ไป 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 นี่คุณดูดิ เนี่ยผมยกคันเร่งอย่างเดียวเลย อ่า ไป นี่ โอเค ทีนี้นะครับ ผมปรับเป็นโหมด Eco Eco เนี่ย เวลาเรายกคันเร่ง มันก็จะดึงเหมือนกัน แต่แค่ความ sensitive ของตัวคันเร่งเนี่ย มันจะไม่ได้แบบว่าในในการเหยียบเปอร์เซ็นต์เท่ากัน มันจะ active น้อยกว่าโหมดสปอร์ตนิดนึงนะไปสาม สอง หนึ่ง แต่เวลายกคันเร่งเนี่ย มันก็จะมี Engine Brake เหมือนกันนะครับ โอเค ไป ใส่ไปต่อ ไป ไป เนี่ย ถ้าเราเลี้ยงดีๆ เนี่ย ตัวรถ stable ใช้ได้เลยนะ ใช้ได้ อ่ะ ยกคันเร่ง เนี่ย ผมไม่ได้เหยียบเบรกนะ ผมหักเลย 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 เนี่ย ผมใช้แต่คันเร่ง มีแค่เหยียบกับยกเท่านั้นน่ะ พอมันเป็นโหมด Eco หรือ Sport อ่ะ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้นะครับ เราจะไปลองเรื่องของ Station นะครับ ที่เป็นเรื่องของการขับแบบเต็มเต็ม loop ไปดูกันซิว่าผมจะใช้เบรกหรือเปล่า นี่ อันนี้เป็น challenge เลยนะว่า พอเราไปเข้า station เต็มๆเนี่ย เราจะได้ใช้เบรกหรือไม่นะฮะ เพราะว่าถ้าพูดตรงๆ ถ้ามันเป็นรถ ไอ ซี อี นะครับ เป็นรถเครื่องสันดาปปกติเนี่ย การเข้าอะไรอย่างเงี้ย เวลามันเจอจุดที่มันเป็น pylon คู่ เราต้องเหยียบเบรกอยู่แล้วนะครับ แต่พอมันมี e-pedal เวลายกคันเร่งเนี่ย มันจะมีการดึงเยอะกว่ารถ ไอ ซี อี ปกติ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูซิว่าเราจะต้องใช้เบรกหรือเปล่า โอเค ไป รอบแรกผมขอใช้โหมด normal ปกติก่อน ซึ่ง normal ปกติเนี่ยมันจะมันจะมีแรงเฉื่อย มันจะไหลเหมือนรถเบนซินปกติ มันจะไม่มีแรง engine brake เหมือนพวกโหมดสปอร์ต ไปนะ สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวเต็มร้อยไป สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ยก ไอเนี่ยเห็นป่ะไหลปกติเลย อ่ะเข้า pylon brake นิดนึง ใส่ไป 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 นี่นี่หักไป นี่หักไป หักไป หักไป เนี่ยเห็นป่ะ ต้องใช้เบรก ต้องใช้เบรกนะครับ อันนี้ยกนิดนึง อ่ะเบรกต้องเบรกแล้วตรงนี้หักเยอะ เบรก turn เข้าไป นะครับ ใส่ไปตามวงเลี้ยว ตามวงเลี้ยว เบรกนิดนึง เข้าไป เข้าไป ยก เบรกนิดนึง ใส่ไป ใส่ไป ยก เนี่ยคุณดู เฮ้ยแต่ handling ดีขึ้นนะผมว่า รู้สึกว่า Kicks ตัวใหม่ handling การควบคุมตัวรถ แล้วก็ที่สำคัญเลยแรงม้าแรงบิดเยอะ รู้สึกว่ามัน powerful จริงๆ Kicks ตัวตัวก่อนหน้าเนี่ย ก็แรงอยู่แล้วนะพูดตรงๆ ในแง่ของ segment เนี่ย เพราะว่า e-Power คือขุมพลัง พูดให้เข้าใจง่ายๆ เหมือนรถ อี วี แหละ แต่แค่เขามีเครื่องมาช่วยปั่นไฟ คุณไม่ต้องไปหาเสาชาร์จ มันคือรถไฟฟ้าเลย แค่มันยังใช้น้ำมันอยู่นะครับ เพราะว่าเครื่องของเขาเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ในการพละกำลังลงสู่ล้อเลยนะครับ มีแค่ตัวไฟฟ้าเท่านั้น เครื่องเนี่ยปั่นไฟเข้าแบตนะ แล้วมอเตอร์เนี่ยก็ดึงไฟฟ้าจากแบตมาขับเท่านั้น โอเค เนี่ย เดี๋ยวทีนี้นะครับ เราจะลองในโหมดสปอร์ตกันดู ปรับนะ ดูนะผมยกขานะ ดึงเลยเห็นป่ะ รถเกือบหยุดเลย อ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูว่าเขาจริงไหมเขาบอกว่าพอมันเป็นตัวใหม่ เนี่ยรถมันจะไม่ได้เบรกจนรถนิ่งสนิท ใช่ เนี่ยมันไหลอยู่เนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยผมยกคันเร่ง มันไหลอยู่เท่าไหร่เนี่ยประมาณ ตอนนี้น่าจะประมาณสี่มั้งสามสี่ อืมนะโหมดสปอร์ตเดี๋ยวลองดูเต็ม loop กันดูนะ โอเค รอให้พี่ข้างหน้าเขาไปก่อนจะได้ห่างๆกันนิดนึงนะครับแต่โดยรวมผมว่าอาการหน้าทิ่มอาการแบบ อาการที่มันจะทำให้คนเราปวดหัว เพราะว่าตัว one pedal เก่านะเวลายกคันเร่งเสร็จปุ๊บมันดึงพรวดเลย อันเนี้ยการดึงน้อยลงครับมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยเออรู้สึกว่ามันไม่ได้ก้าวร้าวจนเกินไป แถมแรงขึ้นด้วย ผมว่ามันปรับให้มันลงตัวขึ้นอ่ะ มันปรับให้คนสามารถใช้งานได้สบายใจแล้วก็รับ feedback จากลูกค้ามาว่าตรงนี้ไม่ชอบตรงนี้ไม่ชอบก็ปรับ ผมว่านิสสันเนี่ยเขาใส่ใจตรงนี้นะครับโอเคเราออกตัวโหมดสปอร์ตนะสาม สอง หนึ่งไปเต็มร้อยไป แปดสิบ ใส่ไปใส่ไป ยกเนี่ยผมยกเห็นป่ะเขาเบรกให้แล้วผมยังไม่ได้เหยียบเบรกนะ เนี่ยผมใส่ไปผมใช้ขาเดียวเลยในการขับอ่ะยกนิดนึงตรงนี้ ยกนิดนึงหักเข้าไปหักเข้าไป นี่หักเข้าไป ผมไม่ได้เหยียบเบรกนะ ผมจะลองไม่ใช้เบรกเป็น challenge ดูดิ อ่ะยกตรงนี้อาจจะต้องเบรกนิดนึงมันหักเยอะมาก เฮ้ยไม่ได้ใช้ว่ะผมไม่ใช้เลยผมยกคันเร่งอย่างเดียว อ่ะ นายกใส่ไป ใส่ไป ใส่ไป ยก ใส่ไป ยก ใส่ไป ใส่ไป เฮ้ยหนุกว่ะหนุกดิ มันคล่องตัวมากผู้ชม e-Power นี่คือจุดเด่นความเป็น e-Power นะฮะคือมันขับแบบรถไฟฟ้าเลยอะ แต่ถามว่ามันแรงเหมือนไทคานเลยขนาดไม่ขนาดนั้นนะครับผู้ชมเขาเป็นรถไฟฟ้าในกลุ่มที่แบบว่าใช้งานนะไทคานเป็น performance ไปแล้วใช่ไหมแต่ถามว่าเร้าใจมันก็เร้าใจเนี่ยเหยียบต่อได้เลยคุณดูดิเนี่ยหักไป เนี่ยไป คุณดู ยกไปผมยังไม่ได้เหยียบเบรกนะเอาตรงเนี่ย ผมยกคันเร่งเอาเนี่ยคุณดูดิ หักไป หักไป อ่ะ ยกอ่ะหักตรงนี้หน่อยดิ หักตรงนี้หน่อยดิ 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 โอเค ลองในโหมด Eco อ่าคราวนี้ดูคันเร่งที่เป็นไงสาม สอง หนึ่งไป ใส่ไปใส่ไป ใส่ไป ยก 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 นี่เบรกนิดหนึ่งเมื่อกี้มาเร็วไป เริ่มใช้เบรกแล้ว อันนี้เราลองเรื่อง handling ดูซิเป็นไง ดูซิ ยก เบรกนิดนึงใส่ไป ใส่ไป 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 ยก ใส่ไป อู้ อู้ ยกใส่ไป ใส่ไป ยก ใส่ไป ใส่ไป ยก ใส่ไปนี่ ไม่มันนะ เป็นรถบ้านที่เราสามารถ ขับได้เร้าใจขนาดเนี้ยผมว่าโอเคเลยอะ่ะ คือข้อดีของ e-Power เหมือนรถไฟฟ้าใช่ไหมแล้วซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ได้ขับในในแนวแบบเนี้ยคุณใช้งาน daily use เนี่ยคุณก็ได้รับประโยชน์แน่ๆ เพราะมันประหยัด เออมันเป็นแบบรถไฟฟ้ามันไม่ได้ใช้เครื่องในการขับเลยอะเติมน้ำมันเพื่อปั่นไฟเข้าใจง่ายๆประมาณนั้น อ่ะโอเคเนี่ยประมาณนี้ โอเค เออใช้ได้นะครับก็หลักๆโดยรวมสรุปรวมความเลย อันนี้สัมผัสเบื้องต้นใน track นะครับ New Nissan Kicks e-Power ตัว model year ใหม่ล่าสุด Minor Change นี้ปรับหลายอย่างให้มันลงตัวมากขึ้น แรงม้าแรงบิดเยอะขึ้น Handling การขับขี่รถผมว่า ดีขึ้นนะครับ ตัวรถเนี่ยมันไม่ได้ ก้าวร้าวมันไม่ได้แบบดึงกระจึกกระจัก เหมือนสมัยก่อนที่มันจะมึนๆ อันนี้ดีขึ้น แล้วก็เรื่องของภาพรวมมันกลมกล่อมขึ้นส่วนท้ายสุด ราคายังไม่รู้ เพราะว่าวันนี้ที่มาทดสอบก็ยังไม่เปิดตัวก็ยังไม่รู้ราคาว่าเขาเปิดเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าราคาว้าวแน่นอนสำหรับรุ่นใหม่อันนี้นะครับ ก็ชื่นชอบประการใด กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปกับ New Nissan Kicks e-Power นะครับ ตัว Minor Change นะฮะ ลงตัวมากขึ้น น่าใช้งานมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูรีวิวรอบคันว่ารุ่นนี้เปลี่ยนแปลงจากรุ่นเก่าอย่างไรบ้างนะครับ โอเค